Hey girls.
ใน part ที่ 1 เราได้รู้เรื่องราว 4 ปีแรกของ Oh My Girl กันไปแล้ว จากวงหน้าใหม่ที่ต้องผ่านอะไรมามากมาย กลายเป็นหนึ่งในวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีฐานแฟนแน่นที่สุดในวงการ และใน part 2 นี้เรามาดูกันครับ ว่าเส้นทางของทั้ง 7 คนจะเป็นอย่างไรต่อไป
He's gonna love me, right? Oh, yeah.
มาถึงปี 2019 กิจกรรมของ Oh My Girl มีทั้งนอกและในประเทศ ทั้งทัวร์ญี่ปุ่นและการปล่อยอัลบั้มเดบิวต์ที่ญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ รวมไปถึงทัวร์ทั้งในอเมริกาและบราซิล และในงาน First Official Fan Meeting ก็ได้มีการประกาศถึงอัลบั้มเต็มครั้งแรกของวงในนาม The Fifth Season
있잖아 사랑이면 한 번에 바로 알 수가 있대. 헷갈리지 않고 반드시 알아볼 수가 있대. 이제 난 그 사람이 누군지 확신했어.
หลังจากนี้ Oh My Girl ยังมีการปล่อยอัลบั้มญี่ปุ่นอีกหนึ่งครั้ง และ repackage อัลบั้ม Summer Package Fall in Love ที่เพลง title อย่าง Bungee สามารถคว้ารางวัลที่ 1 ในรายการเพลง Inkigayo ของช่อง SBS ซึ่งเป็นรายการจากช่องหลักของทีวีเกาหลี ซึ่งรอคอยกันมานานกว่า 4 ปีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าณจุดนี้ Oh My Girl ถือเป็นวงที่ถูกยอมรับในวงการ สร้างชื่อให้ถูกจารึกในประวัติศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่พวกเธอคงไม่คิดว่าในช่วงครึ่งปีหลัง จะเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญกับพวกเธออีกครั้ง Oh My Girl กลายเป็นหนึ่งใน 6 ศิลปินที่เข้าแข่งขันรายการประชันฝีมือ Queendom รายการใหม่ของ Mnet และในการแข่งขันรอบที่ 2 ในโจทย์ของการแลกเพลงการแสดง Oh My Girl ได้แสดงเพลง Destiny ของ Lovelyz และกลายเป็นผู้ชนะในรอบนั้นไป
알 수 없어. 넌 나의 지도야, 내 하루의 중심.
โดยคลิปการแสดง Destiny ก็ขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งของ Naver TV ในคืนนั้นและตลอดวันต่อมา และเมื่อทางรายการปล่อยเพลง Destiny เวอร์ชันนี้ลงสู่เว็บ stream เพลงก็ทะยานขึ้นไปถึง Real Time อันดับหนึ่งมากกว่า 1 ชาร์ตเพลง เท่านั้นยังไม่พอ เพลงเก่าๆของวงอย่าง Secret Garden Remember Me ต่างพากันกลับเข้ามาติดชาร์ตเมลอนกันทั่วหน้า รวมไปถึงเพลงแรกๆของวงอย่าง Closer ที่ปล่อยเมื่อปี 2015 ก็ทะยานขึ้นมากับเขาด้วย Oh My Girl ยังทำผลงานได้ดีตลอดทั้งรายการ แม้ว่าในช่วงสัปดาห์โค้งสุดท้ายก่อนวันถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศ จะมีตารางต้องบินไปแสดง live tour และจัดอีเวนท์ที่ญี่ปุ่นทำให้สุขภาพกายของ member เริ่มเหนื่อยล้าและแย่ลงทว่าสุดท้าย Oh My Girl ก็ใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดตั้งใจซ้อม stage รอบ final ในเพลง Guerrilla และปิดฉาก Queendom ลงอย่างสวยงามด้วยตำแหน่งรองชนะเลิศ พูดได้เลยว่าไม่ใช่แค่แฟนของวงเท่านั้น ตอนนี้ Oh My Girl กลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปเรียบร้อยแล้ว หลังจาก Queendom จบลง Oh My Girl ยังเดินหน้าออกงานตามปกติ โดยไม่มีประกาศ comeback ก่อนที่จะได้วันพักผ่อนยาวเป็นครั้งแรกในช่วงปลายปีนับตั้งแต่เดบิวต์มา
Oh no, yeah. Going non-stop. 말도 안 되잖아, 그치?
เริ่มปี 2020 Oh My Girl ได้กลับไปบุกตลาดญี่ปุ่นอีกครั้งด้วยการปล่อยอัลบั้มที่ 3 และได้ประกาศถึงการพักกิจกรรมชั่วคราวของ G-Ho เนื่องจากสุขภาพกายย่ำแย่มาตั้งแต่ช่วงครึ่งหลังของปีก่อน รวมถึงมีอาการวิตกกังวลอีกด้วย สมาชิกคนอื่นจึงใช้เวลานี้พักผ่อนอย่างเต็มที่รวมถึงรับงานแสดงและงานเดี่ยวอื่นๆ ก่อนที่ในที่สุดวงจะกลับมาอีกครั้งกับมินิอัลบั้มครั้งใหม่ Nonstop ซึ่งยังเป็นการกลับมาทำกิจกรรมวงของ G-Ho อีกด้วย
살짝 설렜어 난. Oh 나나나나나 살짝 설렜어 난. Oh 나나나나나 살짝 설렜어 난.
Nonstop กลายเป็นอัลบั้มแรกของวงที่ทำยอดขายวันแรกทะลุ 10,000 ชุด โดยทำยอดขายวันแรกไปได้ถึง 19,000 ชุด เพลง Nonstop กลายเป็นเพลงแรกของวงที่ทะยานไปถึงอันดับ 1 ชาร์ตเมลอนได้สำเร็จ สร้างสถิติใหม่เป็นไอดอลที่สามารถสะสมคะแนนดิจิตอลได้ถึง 200 ล้านได้เร็วที่สุดในปี 2020 โค่นแชมป์เก่าอย่าง On ของ BTS ลงได้ กวาดถ้วยรางวัลรายการเพลงได้ครบทุกรายการ แต่ความสำเร็จของ Oh My Girl ก็ไม่จบลงแค่นี้เมื่อ
또 물보라를 일으켜 다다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 다 또 물보라를 일으켜
เพลง Dolphin เพลง B-side ในอัลบั้ม ซึ่งชาร์ตดีในชั่วโมงแรกๆหลังจากปล่อยอัลบั้มมา กลับกลายเป็นหนึ่งในเพลงฮิตติดชาร์ตของปีนี้ เนื่องจากกระแสไวรัลหลากหลายทาง โดยเฉพาะจากการแนะนำเพลงผ่านสตอรี่อินสตาแกรมของ IU โซโล่หญิงขวัญใจชาวเกาหลี ซึ่งเมื่อใครก็ตามได้ไปฟังและได้ดู stage ก็จะพบกับทำนองที่ติดหู และท่าเต้นจำง่ายสุดน่ารัก ส่งผลให้ต่อมาเพลงนี้มีกระแสจนขึ้นไปติดอันดับ 10 ของ Gaon Digital Chart ได้ ในขณะที่ Nonstop เริ่มช้าตกแล้ว ก็กลายเป็น Dolphin ที่ขึ้นมาอยู่อันดับบนแทน กลายเป็นการต่อยอดกระแสของวงอย่างต่อเนื่อง โดยที่พวกเธอไม่ต้องโปรโมทอะไรมากมายนัก
또 물보라를 일으켜 다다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  다다다다 또 물보라를 일으켜.
ณตอนที่ทำวิดีโอชุดนี้อยู่ ปี 2020 ยังไม่จบ และ Oh My Girl ก็ยังปล่อยผลงานเดี่ยวและวงออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงทั้งวงและโซโล่ งานแสดง งานพิธีกร งานพรีเซนเตอร์ งานถ่ายนิตยสาร งานรายการวาไรตี้ต่างๆ เราไม่อาจรู้ได้ว่าต่อจากนี้ไปทิศทางของ Oh My Girl จะไปทางไหน แต่ก็กล้าพูดได้ว่าในปีที่เรื่องดีๆไม่ค่อยมากนี้ การเติบโตสุดมหัศจรรย์ของ Oh My Girl เปรียบเหมือนแสงสว่างที่ช่วยทำให้ปีนี้มันดีขึ้นมาไม่มากก็น้อย นี่คือปีของพวกเธออย่างแท้จริง และเราเชื่อว่าจากนี้ไป พวกเธอจะเดินหน้าสร้างผลงานที่น่าตื่นเต้นต่อไปแบบ Nonstop อย่างแน่นอนครับ
Attention do it, do it. Salute 모두 다 salute. 승부를 던져. Attention do it, do it. 살짝 설렜어 난. Oh 나나나나나. 살짝 설렜어 난. Oh 나나나.